สวัสดีครับ นี่ครับคือวิธีการ กีตาร์โอ้ยกีตาร์บอกเสา บอกเสา
เรา เราเท่า
ดิ้งภาษาทีมกีตาร์โอ้ย ดิ้งหรือแต่บอกเสาเนี่ย วิธีโบราณครับ บอกเสาครับ
เราโอ้ตีข้าว เพลงอ่ะอันนู้นเพลง
ฮะ
เพลงอ่ะ
นุ่ยนุ่ย
เขาเพลง
ฮึบ ฮึบ
ตะกวดโป๊กเนี่ย ฟองกลายเป็นไงไม่รู้
นอเล่นมันปื้ยยังไงนะโอ้ปีเดิมเสยลังกิไตไหมนะ เสยลังกิไตจะ มาบอกเองแม่น อืม สมัยนี้ กนับปีกนับใบกนับนี่ เมียราบอก หน่อย อืม กระเตรฮิป อาด ปืนมัดบกด่าเฮ้ย
ได้หมดติดตำละตอนนี้นะ
ด่าเนอะมัดบกด่าเลิกมากระดับ
เนี่ยดังมุกอยู่มุกเลยนะเคยเนี่ยต้องไม่ไอ้
นี่ครับกุ๊ก
ยอดมะขามมาอีกนิดหนึ่งมันจะมันจะแซ่บ
เราก็ที่บ้านที่บ้านแต่
อืม
ใบมะขามบ่
อืมใบมะขามใบมะขาม จัดมาจัดมา
อาบมาเตะมันมาปลา
เห็นไหม นี่ละสูตรของบ้านเรา
แซ่บ
มันก็พวกเนี้ย
อันนี้ตัวที่สามครับ
กันต้องขึ้นไหน
ตัวที่สาม
กันบ้าน เป็นคุณมุนละมัน
นอกก็ต้องกัดหัวหนูนี่ดื่มดื่มปืน
คือที่เซฟอยู่อยู่ตัวนี่นะวันนี้นะ
อันนี้ครับพ่อครัวครับพ่อครัว
มือเอกใช่ไหม
จูมปืนครับจูมปืน
มือเอกเลยโย้ย พวกรวมเมาแล้ว
อาการนะครับ
ติดลมติดลมเมื่อคืน
ร้อยกรองพลิกกรองเกี่ยวไอ้เขาอาชีพไง
เดี๋ยวเราแจ้งอาชีพ
เขาร้องประจำไงไอ้นาทีอ่ะ นั่นน่ะไอ้ยูบุญอา
ตัวป้า
ដាក់អនុ ផងរុយ
ที่เราประจำครอง
ตัวป้านุ่มพง
ไอ้เราประจำอ่ะแค่มาหรือเปล่า
ตัวป้ารัฐประธานที่เสือ
แต่ว่ามันก็มากระดาษเจริญนี่วะอ่าโอเค
ไอ้ผู้กองมึงเคยไปช่วยบุญเนี่ย
ต้องบุกต้อง ដាក់អស់ទៀតវะ
ปะไอ้ปะไอ้เพลงเลวเพลงไงยุบเลยนะยุบเจอเลวเพลงอ่ะ
ให้ค่า
เนาะ
ในการเนาะ
ตั้งใจจริงเหรอไม่ได้ลอยเหรอ เราไปเสนเฉยเลย
เนี่ย
ปลาเลยเพลงห่อ